สวัสดีค่ะ แม่นหยังออกมาบัดนี้ บ่คือมีแต่นกทั้งเบิด ป๊าด ได้ยินแต่เสียงนกบัดนี้ อยู่ต้นบักบกสองต้นน่ะก็มีแต่นก ต้นบักบกก็อยู่แถวนานี่ล่ะ แต่ว่ามันเก็บบ่ได้ เพราะว่ามันลงนาเบิด ฟังเบิ่งดู เอฟซี เสียงนกน่ะ มันสิเอากระสอบมาใส่ข้าวละบ่ ข้าวออกรวงเบิดแล้ว ได้ยินแต่เสียงนก ป๊าด ข้าวมางามแท้ ไคแน่ ไคแน่เนาะ ข้าวท่งนี่ ป๊าด เอฟซี เป็นสาวแก่แล้ว เดี๋ยวก็สิได้ เอาปุ๋ยมาใส่เรียบร้อยแล้วเด้อนี่ ต่อไปนี่ก็สิรอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวแล้วเนาะ ข้าวงามงาม นาติดบ้าน นาติดบ้านน่ะบ่มี น้ำบ่ท่วมเนาะ นี่เป็นข้าวเบิดแล้ว แต่ว่าเสียงนกนี่แหล้วมันหลายแท้พุ้น เต็มต้นไม้ต้นไร เห็นแต่นกทั้งเบิดบัดนี้ ยามมันเข้าไปในบ้านก็โอ้โหเนาะ พุ้นมีแต่ต้นไม้ต้นบกสองต้นนี่ มันสิมานอนโฮมกันอยู่นี่บ่ อ้าว ก็ได้ยินแต่อีปูบัดนี้ นี่อีปูก็ได้ มาหาเก็บปู ได้บักหลายหนึ่งค่ะ เอฟซี มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ ป๊าด ปูนาได้ บ่แม่นปูภูเขา แม่เจ้ยไปหาบ่ได้ปูภูเขา มาหาแต่แถวนานี่แหละเนาะ หาปูนานี่ก็พอได้กินกับข้าวกับปลา หามาแล้วเมื่อกี้นี่มาหากับปู เอฟซี เอ้ย ลงไปหาในไฮ่ในนานั่นล่ะ ตอนที่มีน้ำก็พอได้เก็บอยู่เนาะ เก็บไปเก็บมาก็ได้จนว่า บักหลายยัวยาอยู่ อ๋อ ไป เอฟซี เอ้ย พอละเนาะ ส่ำนี้พอละ พุ้นเสียงนกนั่น ป๊าด นกสิมากินข้าว ได้สิไปหาผ้าแดงหาอีหยังแล้วมาใส่ แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ออก ข้าวก็ได้เนาะ มันสิมากินแถวนี้ก่อนนี่ ของอ้ายของพี่ชายนี่โอ้ยออกเบิดแล้วได้นี่ ติดกันแต่ว่า เขา นี่เขาหยอดเอาเขาบ่ได้ดำเนาะเขาหยอดเอา หยอดก็เป็นกอเป็นกออยู่แต่ว่าออกเบิดแล้วนี่เขา ลงไปบ่ได้แล้วเขามันออกแล้วไฮ่นี่เนาะ นี่ไฮ่ของเฮานี่ยังบ่ทันได้ออกนี่ นี่น้ำเต็มอยู่ ยังมีน้ำบ่ทันเอาออกแล้วเนาะเขาบ่ทันได้ออก น้ำก็ยังเอาไว้คือเก่า นี่เขางามงามปีนี้โอ้ยเสียดายทงพุ่นเนาะ เสียดายน้ำท่วม ตอนนี้ก็กำลังกระย้อนกระแยนขึ้นเนาะจักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวบ่บุ กระทากินให้นี่ล่ะอันนี้ก็ยังบ่ทันได้ออกพุ่นเด้วนกทั้งเบิดพากัน บินออกมายัวยัวล่ะพุ่น ป้าเห็นแต่นก FC เห็นบ่ผมมันหาบินไปบินมา เสียงห้องอยู่กระทึกนึกน้องอยู่พุ่น เดี๋ยวก็สิหาผ้าหาหยังมาแผ่วนกแหละเนาะ ไฮ่นี่ละมันงาม ไฮ่พุ่นก็งามอยู่เนาะไฮ่ต้นขามก็งามอยู่ แต่ว่าไฮ่นี่นะงามน้ำก็บ่อึดบ่อยากแล้วนี่น้ำซี่ก็เห็นอยู่เด้อน้ำพอได้อยู่ดอกเนาะ นี่เขามากำลังสิออกแล้ว กำลังสิออกแล้วเด้อเขา สิได้กินอยู่ดอกปีนี้ ดูแลจนเต็มที่เนาะดูแลเต็มที่ก็พอได้กินอยู่ดอก ไป เศร้าเมื่อยมีแห้งแล้วก็ เบิ่งเขาใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเด้อ งามหญ้าก็บ่ ค่อยเห็นดอกเพราะว่ามันอยู่ใต้พุ่นละใต้ข้าวพุ่นก็ไข่แน่เนาะ มันสิเกี่ยวบ่ยากปานใดดอก ไป ได้แล้วได้แล้วหาอยู่หากินก็ได้แล้วปะเมื่อบัดนี้ ไปเนาะ นี่แหละคันหน้าก็โอ้ยอยาก คันเห็นหญ้าผัดอยากได้งัวเนาะอยากให้งัวมากิน คันหน้าคันหน้าก็บักใหญ่ ใกล้แล้วใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วล่ะ นาเขานาเขาติดบ้านมันบ่หา ยากเลยเนาะโอ้ย มาหาปูแถวนี้ล่ะน้ำขุ่นน่ะก็บ่เห็นแล้วล่ะ บ่เห็นแล้วมันไต มันบ่ไตก็บ่เห็นล่ะ น้ำบ่อืดปีนี้ มันสิเฮ็ดขุยแล้วบ่นี่ มันสิเฮ็ดขุยแล้วได้เนาะ มันสิหาหูแล้ว แดดยังร้อนอยู่ปะ ได้หลายแล้วก็เมือ ทางรถทางรถ คันแม่นอัน แดดจักหน่อยนี่มันก็สิแห้งแล้วก็ ไปได้แล้วเนาะ ป๊าด แดดคือมาจ้าแท้ นี่นาเขาทั้งเบิด แต่ว่าของหลายคนของชาวบ้านของพี่น้องนี่แหละเนาะ นาเขาไปพู้น มาหาอีปูก็พอได้แล้วล่ะ น้ำยังไหล หาอีปูอีปู ชีวิตบ้านๆเนาะ หาอยู่หากินแบบนี้ล่ะ คันดุคันมันก็บ่ได้ซื้อเนาะ หากิน ขึ้นมาเฮ็ดหยังนี่ ขึ้นมาเฮ็ดหยังนี่ เอา มันสิกัดข่อยแล้วเด้นี่ เอา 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 สิหาฮูแล้ว อีปูก็ได้เนาะ ขึ้นมาหาฮูหา ป๊าด ข้าวเขางามแท้ งามงามข้าว ปีนี้ข้าวไผก็งาม น้ำก็บ่อึดบ่อยาก ขอข้าวใหญ่ๆ มีอยู่บ่อีปูแถวนี้ ข่อยลงไปล้างขี้ตมก่อนเด้อบัดนี้ มาล้างขี้ตมก่อน มันมีน้ำอยู่เด้อนี่เนาะ ไป เอาอีปูลงไปล้างก่อน ปูลงไปล้างซะก่อนดอก ล้างก่อน ล้างก่อน มันยังดำเนาะ ล้างขี้โต๊ะขี้ตมออกก่อน ขี้ตมทั้งเบิด เมื่อหาเห็ดกับข้าวกับปลา ค่ำแล้ว ค่ำแล้วค่ำแล้ว ไปแล้วไปแล้วอีปูข่อย ปูข่อยไปแล้ว ล้างก่อนให้มันงาม ไปอีกแล้ว โอ้ย ไป ล้างแล้วก็งามงามโอ้ยเนาะ ไปค่ะ FC กลับบ้านกลับจอง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ